Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Dragon Quest เอ็กซ์ ไอ หรือมันเป็นเลขโรมันนะ ผมเรียกชื่อไม่ถูกคนดูช่างมันเถอะนะครับ ก็ Dragon Quest เอ็กซ์ ไอ นะท่านผู้ชมนะ <laughs> เอางี้ดีกว่า เอ็กซ์ หนึ่ง ไหมหรือ เอ็กซ์ แอล หรืออะไรไม่รู้คนดูอ่ะช่างมันเถอะนะครับ ก็เราจะมาเล่นเกมนี้กันนะท่านผู้ชมนะมาดูกันซิว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมอืมหวานเจี๊ยบนะฮะกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะจ๊ะ ผมชอบจอ OLED จอมันดีมากเลยนะครับ คนดูไป Create เลยนะครับ เย้เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ อันนี้มันเป็นช่วงช่วงแรกนี่มา No Armor คืออะไรมะ Quest โอเค ผม confirm ก่อน Enter name ไป เล่นครับ yes นี่มันจะมีให้เลือกนะครับ อ่า ภาคนี้นะมันจะมีเลือกระหว่าง ทู ดี กับ ทรี ดี นะ อันนี้น่าจะสะดวกเนาะ จะเล่น ทู ดี ก็ได้นะครับ ทรี ดี ก็ได้ ผมเล่น ทรี ดี แล้วกัน มันจะเป็นเกมแบบแนวแอคชั่นผจญภัยหน่อยนะเกมนี้ อ่า ในจักรวาล Dragon Quest นะฮะ ไปลุย นี่มันจะมี อ่า ปรับ Vehicle โอเค ไป let's go confirm ลุยฮะ นี่มาดูกันซิว่าเป็นไงนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ถูกมากนะ ราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะสำหรับตัวเครื่องอย่างเดียวนะ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ได้นานมากนะครับ อืมใครอยากดูคลิปรีวิวจัดเต็มก็ไปดูกันได้นะ ผมทำสอนไว้ละปึ๊บ ไป นี่อุ้ยภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ รันได้ประมาณสามสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชมนะ นี่มุมมองบุคคลที่สามเฮ้ยแสงสีถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะ รอให้มันแบบออก patch แบบ for Nintendo Switch สอง มาก่อนนะครับ โอเค Open Map ไปนะฮะ นี่ไปวิ่งไปตามจุดนะครับ เป็นแนวแบบผจญภัยหน่อยนะท่านผู้ชม คุย quest เหรอ โอเค ไปฮะ ผู้ภาพสวยอยู่นะคนดู หวานเจี๊ยบ เฮ้ยเดี๋ยว เสียงมันนั่นนั่นไม่ได้เลยใช่ไหมเสียงผมปิดเสียงไม่ได้ใช่ไหมเกมนี่ โอเคอ่ะเราก็ฟังอย่างนี้ไป ผมเปิดเสียงดังไม่ได้คนดูเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เสียงเรื่องเสียงนะ มา skip เลย โอเค นี่ได้สู้แล้วครับ มันจะเป็นแบบแนวแบบ action อ่า turn-based นะท่านผู้ชมนะ action เอ อาร์ พี จี เดี๋ยวนี่อะไร fight tactic เหรอ อ๋อมีจัด tactic ได้ด้วย สู้เลยดิ เดี๋ยว อะไรวะ everyone โอเคทุกคน fight fight confirm เดี๋ยวอีกแดกออกมา นี่แน่ โอเค ฟันแล้ว เราเดินได้ โอเค อ๋อ มันเป็นแบบ อันนี้เป็นแบบ turn-based นะ แต่ว่าเราเราสามารถเดินได้นะท่านผู้ชม นี่ โอเค กด X ตี เออนี่แน่อ๋อเรากดหลบดูตรงนี้ได้ โอเค เป็นแนวแบบ turn-based หน่อยนะนี่คนดู ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ผมซื้อในไอ้นี่มาไอ eShop มานะ ช่วงนั้นช่วงนั้นมันลดราคาพอดี ซื้อมาไว้นานนะแต่มันยังไม่ได้เล่นนะครับ โอเค very good เกมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับท่านผู้ชม ใครอยากไปซื้อแบบแผ่นก็ไปซื้อได้นะครับ ร้านได้ประมาณ สามสิบ เอฟ พี เอส นะจ๊ะ อันนี้ เฮ้ย ไปไหนวะเจ้าตูบ บากายโร่
And now we've got to go through that.
แต่เสียดายนะคนดู ดูก่อนนี้ผมปรับ
Well then.
โอเค ใน photo mode quest catalog ไป ตามหมาไปนะครับ หวานจ้อย หวานจ้อย ตัวเกมมันได้ สามสิบ เอฟ พี เอส นะ เออ ผมลืมบอกว่าคลิปนี้จะทำมาเพื่อแบบทดสอบประสิทธิภาพนะ ว่าเล่นเกมนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ Dragon Quest เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม หรือ เอ็กซ์ ไอ ไม่รู้ เอ็กซ์ หนึ่ง ไปฮะ โอ้ยมันเป็น remastered แน่ๆเลย เพราะมันปรับได้สองโหมดอะมันเคยมีภาคนี้สมัยก่อนด้วยใช่ไหมคนดูนะผมผมเล่นไม่ทันนะสมัยก่อนไม่ได้ไม่ได้ตามจักรวาล Dragon Quest อ่าถ้าเจอ monster ต้องได้สู้นะครับ เป็นแนวเหมือนไอ้นี่เลยว่ะ Dragon เออเหมือน One Piece อะไรนะ One Piece Odyssey เลยว่ะคนดู เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ เอ อาร์ พี จี Turn Based นะ โอเค fight นี่อือนี่เรามีหมาคอยช่วยอยู่หวานเจี๊ยบ นี่แน่ สลามอย่างนั้นเหรอแกโพลิง เราหลบได้นะไม่ให้แบบปะทะถ้าไปชนมันมันเราต้องไปไฟนะท่านผู้ชมนะอันนี้ โอเคไปเลยเพื่อน โอ้โหเสียง เสียงซาวไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคนดูผมจะพยายามพยายามพูดไปเยอะๆเรื่อยๆเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอ่าเดินไปชนว่าไรเฮกบรู ได้สู้แล้วทีนี้คนดูพอเดินไปชน มาสิ เราจัดเทคนิคได้เหรอเราหนีได้ด้วยนะฟรีตรงนี้หนีได้ อือ วิแรงอันนี้แรง มันเป็นเทิร์นมันนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย นี่แน่ฟันคืนเลยสวย เออหมาเรากัด ได้สองทีอยู่ ได้แรกได้แรกหิวขึ้นมาแล้วสวยมีตัวไอ้น้องข้างหลังหิวให้เราอยู่นะครับคนดู
Fight, fight, and fight!
นี่แน่เอาสิเรียบร้อยครับชนะ very good bro เอาละไปต่อครับ
Well done!
วิ level up นะฮะท่านผู้ชม ฮ่าฮ่า take it easy ผมบอกเลยถ้าเล่นบนอ่า Nintendo Switch สองเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะ จอมันใหญ่ไง จอมันใหญ่มันก็เล่นง่ายนะครับ ภาพมันจะแบบเต็มตาเต็มใจแต่อันนี้สีมันจะดีหน่อย สีจะดีกว่าชาวบ้านเขา ไปเลยครับเพื่อน อุ้ยเราไปชนมันไม่ได้ ไป ออกจากที่มืดตรงนี้ก่อน เอ๊ะ What the heck
Look at all this fog.
อะไรกันวะเนี่ย
What do you think?
เสียงเกมแม่งเสียงเพลงดังเกินคนดู skip เลย วิได้เจอไอ้ตัวนี้อะไรวะนะคนหนึ่งคนดู ละลุยเลยเนี่ยครับ เอ่อ tactic ผมดูก่อน everyone show me mix up เราสามารถจัดของได้นี่มาคนดู confirm สู้เลยดิครับมาเอ้ยเข้าห้า อ๋อนี่แน่ อุ้ยมันมันตีหมาเราคนดู
Fight, fight, and fight some more!
เอื้อ นี่แน่ เรากันได้ไหมคนดู
Here you go.
ทำอะไรวะเราหิวเลือดแล้วสวย นี่แน่ใช้เวทไฟเลยฮะ สวยเพื่อน
Give up!
นี่แน่ เรียบร้อยครับคนดู
I'm so
level up อีกแล้ว Skip ครับ
I I'm sorry, Gemma. I only came up.
เหมือนมาตามหาเด็กนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Dragon Quest นะครับ X X I หรือ X เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ แอล อะไรไม่รู้ท่านผู้ชม ผมขอไปด้วยผมอ่านผิดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเออเกมนี้เราได้ สามสิบ เอฟ พี เอส นะสำหรับใครอยากไปซื้อแบบแผ่นก็ไปซื้อมาได้นะ เล่นแบบ ทู ดี กับ ทรี ดี ได้ด้วยนะท่านผู้ชม อืมก็ตัวเครื่องก็เริ่มถูกแล้วราคาประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือสองอยู่ที่ราคาประมาณอ่าห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะท่านผู้ชมนะ อืมแล้วก็ตัวแผ่นก็ราคาประมาณพันกว่าบาทนะครับ ประมาณนั้นแหละนะไปจัดกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเออตัวเกมนี้เล่นได้ทั้ง Nintendo Switch หนึ่ง Nintendo Switch สอง Nintendo Switch Lite นะฮะ OLED พวกนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ ไปจัดกันได้นะ